สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive และเว็บไซต์ itcoolgang dot com นะครับ Insert ที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะครับ เป็นการรับเครื่อง iPhone 12 วันแรกนะครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็เลือกเจ้าตัวนี้นะครับ iPhone 12 Pro Max เดี๋ยวเรามีรีวิวอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ เรามีครบเลยนะครับ ซึ่งแต่จะมีถึงการ ลองเช็คกล่องเครื่องอะไรพวกนี้มาให้คุณได้รับชมกันด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่เปิดคลิปออกมาแยกนิดนึงเนี่ย เพราะว่าต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นอะ วิธีที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้ติดเจ้าไวเลสนะครับ มันก็เลยทำให้เสียงของมันนะอาจจะมีความเบาอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการใส่เสียงเพิ่มเข้าไปในตรงนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เมื่อเราได้รับกล่องมาเรียบร้อยนะครับ ให้เราเช็คตัวกล่องทั้งหมดนะครับ ว่าซีลทั้งหมดนั้นจะต้องยังไม่มีการแกะแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าซีลที่คุณได้เห็นนั้นเป็นซีลเครื่องใหม่ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเช็คเสร็จแล้วค่อยแกะ พอแกะเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เอากล่องออกมานะครับ ส่วนบนก็จะพบกับเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวข้างบนนั้นก็ไม่มีอะไรก็มีแบบเดียวกับเลนส์กล้องอย่างที่คุณได้เห็นนะครับ ตัวเครื่องนั้นน่ะจะต้องไม่มีรอยอะไรต่างๆนะครับ โดยเราต้องหยิบเครื่องออกมาเช็คนะครับ ทั้งตัวของ ด้านข้าง ทั้งสองฝั่งนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวของปุ่มจะต้องมีการใช้งานได้ ตรงส่วนที่สังเกตได้มากที่สุดก็คือด้านบนสแตนเลสนะครับ และก็อีกจุดหนึ่งก็คือน็อตนะครับ ตัวช่อง Lightning Port แบบนี้นะครับ จะต้องไม่มีรอยนะครับ พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเช็คด้านหลังด้วยนะครับ นั่นคือตัวของกล้อง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเช็คมั่นใจแล้ว คุณสามารถดึงไอตัวกระดาษแผ่นนี้ออกมาได้ แต่ถ้าคุณไม่ชัวร์นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือการเช็คหลังกล้องนะครับ ว่าจะต้องไม่มีรอยแล้วก็เรื่องของฝุ่นที่อยู่ในกล้องนะครับ หลายคนจะใช้ไฟฉายแต่แนะนำว่าใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บนั้นคุณสามารถเปิดเครื่องและ setup ได้ โดยวิธี setup ดังต่อไปนี้ครับ เอาละครับ เมื่อกี้นี้คุณได้เห็นภาพเรื่องกล่องเรื่องตัวเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราเรามาดูกันกับการ setup นะครับ ซึ่งการ setup เราต้องเลือกภาษาก่อนนะครับ และถ้าเราเลือกภาษาเสร็จปุ๊บมันจะเลือกประเทศนะครับ Quick Start อันนี้อธิบายก็คือว่าถ้าคุณมีอุปกรณ์เช่น iPhone หรือ iPad เนี่ย มันจะทำให้การตั้งค่าของคุณง่ายเลยนะครับ ก็คือว่าคุณเอาไอตัวของมือถือส่องนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ถ้ากรณีของคุณมี iPad หรือ iPhone อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บ คุณสามารถกด continue นะครับ ในตัวของ iPad หรือ iPhone เครื่องเก่านะครับ จากนั้นเอาตัว iPad หรือ iPhone เครื่องเก่า ไปส่องกับตัวของไอ้รูปนี้นะครับนี่พอส่องเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ไม่ขึ้นคำว่า connecting นะครับ เพื่อเกิดความง่ายในการ set up นั่นเองครับ ง่ายขนาดไหนล่ะครับเนี่ยครับก็คือคุณสามารถใส่ตัวของ pin code ได้นี่นะครับว่าของคุณใช้ pin code อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับตัวมือถือจะขึ้นว่า set up your iPhone นะครับ แล้วก็จะรอ activate นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสักระยะหนึ่งแต่ว่าถามว่าไม่นานไหม ถามว่านานไหมดีกว่านะครับ ไม่นานครับ ไม่นานจริงๆ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะครับ เมื่อมันขึ้นตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ Face ไอ ดี หรือจะเป็น Set up ที่หลังก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะ Set up ไปเลยแล้วกันนะ พอ Set up เสร็จนะครับ มันก็จะให้ sync กับ Apple ไอ ดี ซึ่ง Apple ไอ ดี นั้นเราก็ทำการ sign in เรียบร้อย เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราใช้เครื่องเก่านะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านของตัวเครื่องใหม่นั่นเองครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็รอการเชื่อมต่อกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ก็คือการ restore app แล้วก็ Data นะครับ คุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการเชื่อมต่อได้นะครับ โดยที่มันจะดูแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามา ถ้ากด continue ปุ๊บทุกอย่างจะดูกลับเข้ามานะครับ รวมถึง ไลน์ แล้วก็บัญชีเงินฝากด้วยนะครับ พวกแอปธนาคารต่างๆเนี่ยกลับมาหมด ถ้าคุณกดอันล่างก็คือไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้กดนี้ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเออเริ่มใหม่ไปเลย อันนี้ก็เป็น setting ครับ เรื่องเกี่ยวกับ location แล้วก็ data analyst ของมันนะครับ มีการบอกว่าเอ้ยจะซื้อ iCloud ไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่ซื้อก็ได้นะครับ ใช้ developer แล้วก็เรื่องของ display zoom นะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ คือถ้าทำแบบนี้จะง่าย แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีการนำข้อมูลเก่าของ iPhone นั้นกลับมานะครับ ก็จะต้อง restart เครื่องหนึ่งรอบเพื่อจะให้มันดูดข้อมูลนั่นเองครับ แต่ว่า iPad เนี่ยมันไม่ดูดนะครับ มันดูดจากข้อมูลจาก iCloud บน iPhone เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นคุณจะต้องมีการเชื่อมต่อกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่า คุณไม่ได้ทำการ backup จากตัวของ iCloud เนี่ย มันจะมีการดูดแค่เฉพาะพวกของ Contact แล้วก็รูปภาพต่างๆ กลับเข้ามาเพียงแค่นั้นแหละครับ หลังจากที่ได้รับชมคลิปเรื่องเกี่ยวกับเช็คเครื่องอะไรต่างๆแล้วนะครับ ที่ผมได้แก้ปัญหาเรื่องของเสียงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ วิจารณ์เรื่องของประสบการณ์แย่ๆในการรับ iPhone เครื่องนี้มาดีกว่าครับคุณผู้ชม เพราะว่าแน่นอนว่า ผมตั้งใจจะไปรับที่ Power Buy แล้วก็ Power Buy นั้นมีโปรโมชั่นคือ Pre-order เนี่ย คุณสามารถได้ voucher สองพัน สามร้อยยี่สิบ คนแรกนะ ก็ไปได้แต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้การประชาสัมพันธ์นั้นที่ดีมากของ Power Buy วงเล็บประชดนะครับ ก็ ไม่บอกว่าจะต้องไปรอคิวที่ไหนถามยามยามก็ไม่รู้ทำให้ก็ต้องนั่งรออยู่ที่ปกติเนี่ยผมจะนั่งรออยู่ตรงร้านกาแฟที่เป็นก่อนทางเข้านะครับ ทำให้ ไม่ทัน แล้วก็พูดเลยว่าจุดที่มันรับจริงๆอ่ะมันกลายเป็นชั้นสี่ซึ่งเป็นที่จอดรถนะครับแล้วเข้าไปที่ร้าน Power Buy ที่อยู่ชั้นสี่นั่นเองครับ มันรู้สึกว่าเอ้ยการประชาสัมพันธ์คุณแย่มากๆไม่มีการประชาสัมพันธ์ทำให้หลายคนไม่รู้ก็เลยทำให้อ่ะผิดคิวกันนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งละเรื่องที่สองนะครับคิวครับคิวมัน งงงเต็มไปหมดตอนแจกใบรับเครื่องอะไรต่างๆเนี่ย หนึ่งก็แจกให้กับยี่สิบคนแรกถูกต้องสองอ่ะคนที่มาที่หลังก็ก็เป็น B ต่อไปนะครับคนที่สามนะครับก็จะเป็นร้านออนไลน์ก็จะเป็นพวก A ไปและ Walk in ก็คือไปที่จุดขายของ Apple นะครับทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าอ้าว ไอตัวของคนจองที่หน้าร้าน ดัน ไม่มีจุดที่แน่นอนว่าอ้าวเครื่องอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าออนไลน์แซงคิวครับเอ้าซะงั้นนะแล้วทำให้คนที่ต้องซื้อหน้าร้านเนี่ยรอเป็นเวลานานมากนานไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะครับบางคนเนี่ยทำถามมามาแต่เช้าเพื่อจะมารับแล้วก็ไปทำงานต่อหรือไปอะไรต่อเนี่ย จะได้ความสะดวกสบายกดไม่ได้ครับ ซึ่งเพลียมาก แน่นอนว่าผมใช้เวลาในการเช็คเครื่องรับเครื่องในทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นจากที่ผมคิดเอาไว้ครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันนานเกินไปแล้วก็แน่นอนว่ามันทำให้เกิดความไม่ประทับใจเกิดขึ้น นั่นคือเรื่องที่สองเรื่องที่สาม พนักงานหายไปไหนอะตอนที่ผมเช็คเครื่องที่คุณได้เห็นทั้งหมดเนี่ยน่ะผมเช็คเองทั้งหมดนะครับไม่มีพนักงานเลยทำให้ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีโปรโมชั่นพวกเกี่ยวกับเรื่องของ Set Value หรือ Set Premium อะไรของเขานะครับ Set Value Set Premium ก็มีปัญหาอีกของไม่ครบ ก็ต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งพอ Set Premium ของไม่มีขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ้าถ้าผมจะใช้เครื่องเนี่ยผมจะต้อง ไปซื้อแยกออกมาอีกทีหนึ่งซึ่งก็ทำให้ราคาของมันนั้นเฮ้ยมันก็เพิ่มขึ้นของก็เพิ่มขึ้น ซึ่งบางทีผมไม่ต้องการให้เคสมันมีมากกว่าหนึ่งอันนะฮะเพราะว่าผมต้องการใช้อันเดียวให้จบไปเลยนะครับพังก็คือพังไปเลยนะครับโดยสรุปทั้งหมดแล้วนะครับ การจัดการของ Power ปีนี้เนี่ยไม่มีความพร้อมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในสำหรับของการ pre-order ต่างๆเนี่ยก็พูดเลยว่าสร้างความไม่ประทับใจกับหลายๆคน แล้วก็รวมถึงผมด้วยนะฮะ ก็ อาจจะมีเหตุการณ์ลงโทษ Power Buy เกิดขึ้นก็คือว่า จะไม่แนะนำ ให้จอง iPhone กับ Power Buy อีกต่อไปนะครับรวมถึง จนกว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะแล้วก็ระบบระเบียบอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็การแจกของที่เป็นธรรมมากขึ้นการแจกของปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นตู้ชากระปองหมุนๆหรือเป็นตู้คีบเนี่ยเออถือว่าเป็นสีสันที่โอเคนะครับแต่ว่าทีนี้เขาเหมือนกับลดการสัมผัสอะไรกันเนี่ยเขาก็เลยทำแบบนี้ซึ่ง ที่จริงก็โอเคแต่การจัดการคิวของคุณคือแย่นะครับ Power Buy ฉะนั้นก็ไป ทำการบ้านใหม่นะครับก่อนที่ลูกค้าจะหนีคุณไปอันนี้เตือนแล้วนะจริงๆเพราะว่าหลายคนก็พูดแล้วบอกว่าไม่น่ามาจอง Power Buy เลยเพราะว่า ต่อเครื่องนานนั่นเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ